พระอานนท์ท่านเรียกวิปัสสนูปกิเลสว่าธรรมุทัจจะ ธรรมะอุทัจจะรู้จักอุทัจจะไหม อุทัจจะความฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านในธรรมสิบประการเรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสนั่นเอง วิธีที่จะหายจากความฟุ้งซ่านหายจากวิปัสสนูก็คือจิตถึงฐานแค่นี้เอง จิตเข้าถึงฐานแค่นี้เอง เมื่อก่อนนี้เรียนจากหลวงปู่เทศนะ คนมีวิปัสสนูมาในนี้ท่านสอนท่านแก้เสร็จแล้วท่านบอก ยังจำได้ท่านสอน บอกว่า ถ้าสมาธิพอนะก็จะหลุดจากวิปัสสนูตอนนั้นท่านสอนแบบนี้เราไม่เข้าใจ ว่าเอ๊ะวิปัสสนูมันเดินปัญญาอยู่แท้ๆเลยทำไมท่านบอกว่าสมาธิพอแล้วหลุดจากวิปัสสนู ทั้งๆที่วิปัสสนูมันเกิดจากการทำวิปัสสนา ไม่เข้าใจท่านนะตอนหลังมาภาวนาแล้วมาอ่านอภิธรรมมาอะไรเข้านะมาศึกษาพระสูตรอะไร เออใช่อย่างที่ท่านบอกจริงๆพระอานนท์สอนมาแล้วนะ อยู่ในสูตรชื่อยุครณัฐสูตร ถ้าจิต มันฟุ้งซ่านไปนะรู้ทันมันนะจิตตั้งมั่นนะก็พ้นจากธรรมสิบประการนี้พ้นจากวิปัสสนูปกิเลส เวลาพวกเราภาวนาเจริญวิปัสสนาแล้วไม่ต้องกลัววิปัสสนูเจอแน่นอน นะเจอทุกคนไม่ต้องกลัวมันเป็นทางผ่าน คนไหนเดินเจอวิปัสสนูนะต้องชมว่าภาวนาเก่ง เริ่มวิปัสสนาได้แล้วถ้าไม่เริ่มวิปัสสนาไม่มีวันเจอวิปัสสนูเลย จะเจอแต่นิมิตทำแต่สมถะจะมีแต่นิมิตนะนิมิตเป็นเครื่องหลอกของพวกทำสมถะ วิปัสสนูเนี่ยเป็นเครื่องหลอกพวกทำวิปัสสนา